อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ พบกันเช้าวันนี้อังคาร สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนนี้ นัดชี้ชะตานัดตัดสินว่าทีมใดจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้าย หลังจากที่ผ่านเกมนัดแรกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับ เปแอสเช ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่า เปแอสเช กลายเป็นคู่ปรับ เหมือนไปสร้าง บาดแผล ความเจ็บช้ำน้ำใจถึงปลาดับแปลงนะครับ ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ไม่ว่าฟอร์มการเล่นตลอดทั้งเกมนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ผลการแข่งขัน ลิเวอร์พูลสามารถชิงความได้เปรียบนะครับ เอาชนะเปแอสเชถึงถิ่น หนึ่งประตูต่อศูนย์ นัดนี้กลับมาเล่นในแอนฟิลด์เพื่อชิงตั๋วผ่านเข้าไปเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้าย สถานการณ์เมื่อกลางสัปดาห์จะเป็นอย่างไร แต่วันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลผ่านเกมยากๆกับเซาท์แฮมป์ตันเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา แถมเป็นผู้ชนะในเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อนรักกับปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วย ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีอย่างยิ่งนะครับ โอกาสในการลุ้นแชมป์สมัยที่ ยี่สิบ ถือว่าเปิดกว้างและก็เป็นใจให้กับลิเวอร์พูลอย่างยิ่ง ความเชื่อมั่นมันก็มาพร้อมกับอารมณ์ที่ผ่อนคลายแหละนะครับ <laughs> ความตึงเครียดเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์มันก็จางหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้เด็กหงส์โอ้โหนะ มั่นใจเต็มเปี่ยมแหละว่าฤดูกาลนี้น่าจะเป็นฤดูกาลของลิเวอร์พูลฤดูกาลของเรานะครับ ด้วยสถานการณ์แบบนี้ เกมในแอนฟิลด์คืนนี้น่าจะ แตกต่างจาก เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลมีเกมสำคัญอีกนัดหนึ่งนะครับ กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดชิงแชมป์คาราบาวคัพ คืนวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคมนะครับ ห้าทุ่ม ห้าทุ่มครึ่งนะครับ แต่อาร์เนอร์ชลอตบอกแล้วนะครับ สามนัด สำคัญ เปรียบเสมือนนัดชิงชนะเลิศทุกนัด เซาแธมป์ตัน ผ่านมาได้อย่าง สวยงามนะครับ แม้จะขลุกขลักอยู่บ้างในครึ่งเวลาแรก <laughs> ก็ต้องยอมรับนะครับ แถมมาได้ผลการแข่งขัน ที่เป็นใจอย่างยิ่ง ในบิ๊กแมตช์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลเมื่อวานนี้นะครับ ไม่ว่าที่พลักเรือแปลงจะเป็นอย่างไร แต่คืนนี้ ตีสามนะครับที่แอนฟิลด์จะต้องแตกต่าง กันอย่างแน่นอนนะครับ คืนนี้เด็กหงรวมจิตรวมใจนะครับส่งใจเชียร์ทีมรักของเรา เชื่อว่า อาร์เนอร์ชลอตจะจัดทีมที่ดีที่สุดเท่าที่มีอยู่ ลงไปบู๊กับ เปแอสเชนะครับ ทีมของลุยส์เอนริเก้นะครับซึ่งหมายมั่นปั้นมือจะบุกถล่มแอนฟิลด์ ในค่ำคืนนี้ ก็ เดี๋ยวก็คงได้รู้กันแหละนะครับอดใจรอสักหน่อย ตีสามเวลาในประเทศไทยนะครับส่วนคู่อื่นๆนะครับ เอฟ ซี บาร์เซโลนา ก็จะเปิดบ้านต้อนรับเบนฟิก้าซึ่ง นัดแรกแม้จะเหลือตัวผู้เล่นเพียงแค่สิบคนแต่ว่าสามารถเอาชนะเบนฟิก้านัดที่สองมาเล่นในบ้านก็นะ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ อินเตอร์มิลานก็ กลับมาเล่นในบ้านนะครับโอ้นัดนัดที่แล้วบุกไปเอาชนะเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมถึงถิ่น สองประตูต่อศูนย์นะครับนัดที่สองมาเล่นในบ้านก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับในขณะที่คู่สุดท้ายนะครับคืนนี้ บาเยิร์นมิวนิกนะครับจะบุก ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ หลังจากที่นัดแรกเปิดบ้านเอาชนะไปสามประตูต่อศูนย์ก็ต้องมาดูว่าทีมของคุณชายชาบี้จะ สามารถงัดฟอร์มการเล่นพลิกสถานการณ์ กลับมาได้หรือไม่ตีสามนะครับเวลาในประเทศไทยเตะพร้อมกันสามคู่นะครับตีสามส่วนคู่ บาร์เซโลนาเบนฟิก้าจะเตะก่อนนะครับ ส่งใจเชียร์ทีมรักของเราที่แอนฟิลด์นะครับคืนนี้เด็กหงทุกคนทุกท่าน ผ่านเปแอสเชเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายให้ได้ เดี๋ยวหลังเกมพรุ่งนี้มาพบกัน มีสุขทุกคนนะครับยินดีที่พบกันวันนี้ สวัสดีครับ